ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนที่ สาม ของเรากันนะครับ ในวันนี้ครูก็จะขึ้นหัวข้อเพิ่มอีกหนึ่งหัวข้อนะครับสำหรับเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ วันนี้ครูจะมาในหัวข้อจุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุดครับ จุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุดคืออะไร ขออนุญาตยกตัวอย่างเท้าความกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตครูลบออกก่อนอ่ะทีนี้ครับ สมมุติว่าครูมีจุด พี หนึ่ง มีพิกัดเป็นจุดหนึ่งสอง ตามนี้นะครับ จุด พี สอง มีพิกัดเป็นจุดหกสี่ ตามนี้ครับ ครูต้องการจุดที่อยู่ตรงกลางระหว่าง พี หนึ่ง กับ พี สอง ตัวเนี้ยว่ามันมีพิกัดเป็นอะไร ทีนี้ครับ ถ้าเกิดครูลองจุดคร่าวๆ ก็ตามจุดที่ครูจุดไว้เลย ตรงนี้ถูกไหมครับ มันน่าจะอยู่ตรงกลาง ก็ประมาณนี้ แต่บังเอิญอันนี้มันเป็นกราฟค่อนข้างชัดเจน ถูกไหมครับ มันเป็นกราฟค่อนข้างชัดเจน บางครั้งเราก็อาจจะ อ่า มันอาจจะลงล็อกพอดีเนาะ แล้วแบบว่าเรารู้ว่ามีพิกัดเป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีกราฟชัดเจน เขาให้มาแค่สองจุดใดๆ เราก็มาดูตามนี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับ จุดกึ่งกลางเขาจะใช้สัญลักษณ์เป็น P x bar y bar โอเคไหมครับ x bar y bar หมายถึงค่า x ที่มีพิกัดเป็นจุดกึ่งกลาง ค่า y ที่มีพิกัดเป็นจุดกึ่งกลางของทั้งสองจุดนี้ครับ เริ่มต้นเราก็มาดูที่ค่า x ก่อน ค่า x ของเราหายังไงล่ะ จุดสองจุดนี้เป็นยังไงครับ จุดสองจุดนี้ สังเกตว่าจุดสองจุดนี้ครับ นี่มันเริ่มตั้งแต่ พี หนึ่ง ถูกไหมครับ x เป็นหนึ่ง จนถึง x เป็นหก แสดงว่าตั้งแต่ x เป็นหนึ่ง จนถึง x เป็นหก เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะต้องอยู่ตรงกลางของสองจุดนี้ ถูกไหมครับ มันจะต้องอยู่ตรงกลางของสองจุดนี้ ดังนั้นตัวที่อยู่ตรงกลาง มันก็จะต้องเกิดจากค่า x ของจุดแรกกับค่า x ของจุดหลังบวกกันแล้วหารสองครับ มันก็จะได้พิกัดของตัวตรงกลางออกมา ดังนั้นสำหรับตัวนี้ครับ ค่า x bar ของเรา x bar ของเรานะครับ มันก็จะเท่ากับ x หนึ่ง บวกกับ x สอง เอา x สองตัวบวกกันครับ แล้วก็หารด้วยสองครับ หารด้วยสอง นั่นคือครับ สมมุติถ้าตามตัวเลขของเราเลย x bar ในที่นี้ของเรา มันก็จะเท่ากับครับ มีอะไรครับ x เป็นหนึ่ง ตัวนี้ x เป็นหก แสดงว่ามันก็จะเท่ากับหนึ่งบวกหกหารด้วยสอง ถูกไหมครับ ซึ่งเท่ากับ สามจุดห้า นั่นเอง หรือใครจะตอบเป็นเจ็ดส่วนสองก็ได้นะครับ ใช้เจ็ดส่วนสองก็ได้อะส่วนใหญ่ครูชอบใช้เป็นทศนิยม งั้นครูขอใช้เป็นเจ็ดส่วนสอง โอเคไหมครับ ในลักษณะเดียวกันครูขอวาดเส้นไว้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับปึ๊บ แสดงว่าเนาะค่า x เนี่ย x ตั้งแต่หนึ่งจนถึงหก จุดที่อยู่ตรงกลาง ขออภัยครับ เขียนผิด หนึ่งถึงหก อ่ะ จุดที่อยู่ตรงกลางระหว่าง หนึ่งถึงหก ก็เอา หนึ่ง บวกกับ หก หาร สอง มันก็จะได้ สามจุดห้า หรือ เจ็ดส่วนสอง นั่นเอง โอเคไหมครับ อ่ะ จุดแรกปุ๊บ ต่อไปครับ ค่า y ค่า y เอาจากไหนล่ะ นี่ไงครับ เป็นไงครับ ค่า y มันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ถูกไหมครับ นี่ค่า y จนมาสิ้นสุดตรงนี้ครับ ค่า y อีกจุดหนึ่ง ดังนั้นค่า y ครับ มันจะเริ่มตรงนี้เหมือนกัน y ที่อยู่ตรงกลางมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ อ่า ดังนั้นครับ ค่า y ของเรา เราก็เลยได้จากเอา y ตัวบนลบ y ขออภัยครับ เอา y ตัวทั้งสองตัวมาบวกกันแล้วหารสองเช่นเดียวกันครับ อ่า ตัวนี้เนาะ มันก็จะได้เป็นจุดกึ่งกลางออกมา ดังนั้นครับ y bar ของเรา มันก็จะสามารถหาได้จาก y หนึ่ง บวกด้วย y สอง ส่วน สอง ซึ่งจะเท่ากับในที่นี้ครับ เป็น สอง บวก สี่ ส่วน สอง ครับ ก็จะได้เป็น สาม นั่นเอง โอเคไหมครับ สรุปแล้วการหาจุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุดนะครับ สัญลักษณ์ของเราคือ p x bar y bar จะสามารถหาได้จากครับ x หนึ่ง บวก x สอง ส่วน สอง กับค่า y ครับ หาได้จาก y หนึ่ง บวก y สอง ส่วน สอง นั่นเอง สูตรนี้ใช้สำหรับหาจุดกึ่งกลางระหว่าง สอง จุดใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดใดๆก็ตาม สามารถหาจุดกึ่งกลางระหว่าง สอง จุดได้จากสูตรนี้เลยครับ อันนี้คือค่า x อันนี้คือค่า y โอเคไหมครับ เขาจึงสรุปสูตรมาให้เรา อ่ะ มาดูครับ เขาจึงสรุปสูตรมาให้เราอยู่ตรงนี้ครับ จุดกึ่งกลางระหว่าง สอง จุดใดๆ p x y p x bar y bar จะเท่ากับ x หนึ่ง บวก x สอง หารด้วย สอง และค่า y คือ y หนึ่ง บวก y สอง หารด้วย สอง ครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวนี้ครับ อ่ะ มาดูตัวแรกกันครับ แบบฝึกหัดของเรามันมีตัวอย่างมาให้ สอง ข้อ ถ้าเป็นเศษส่วนก็ทำเป็นเศษส่วนนะครับ ไม่ต้องแปลงเป็นทศนิยมแต่อย่างใด ข้อสาม อ่ะ ดูตั้งแต่ข้อสามนะครับ มีจุด A กับจุด B มาให้ เราต้องการจุดกึ่งกลางระหว่าง สอง จุดถูกไหมครับ จริงๆแล้วมันจะใช้เป็น มันไม่จำเป็นว่าจุดกึ่งกลางจะต้อง P P x bar y bar เราอาจจะใช้เป็นแค่นี้ก็ได้ครับ อ่ะ เป็น x bar y bar คือสัญลักษณ์ของจุดกึ่งกลางของเรา เราก็เท่ากับครับ สอง ตัวบวกกันหาร สอง เลยครับ ค่า x บวกกันหาร สอง ถูกไหมครับ ค่า x บวกกันหาร สอง ก็ตัวนี้บวกตัวนี้หารด้วย สอง ก็จะได้เป็น ลบห้า บวกหนึ่ง หาร สอง โอเคไหมครับ ส่วนค่า y ครับ ก็เอา y สอง ตัวบวกกันหาร สอง ครับ y ตัวนี้กับ y ตัวนี้บวกกันหาร สอง ในที่นี้ก็จะเป็น เจ็ด บวกกับลบสองครูขอใช้เป็นลบสองเลยนะครับ ส่วนสองปึ๊บ อ่า เราก็จะได้ออกมาครับ x bar y bar หรือจุดกึ่งกลางของเราก็คำนวณให้เรียบร้อยครับ ได้เป็น ลบสี่ส่วนสองนั่นคือลบสอง ส่วนตัวหลังครับเป็นห้าส่วนสอง อ่ะ เรียบร้อยครับ แต่เพียงเท่านี้ โอเคไหมครับ อ่ะ ในข้อถัดไปครับ ข้อที่สี่ ลองดูข้อที่เป็นเศษส่วนกันบ้าง เหมือนเดิมครับ ทำลักษณะเดียวกันเลย ทำอย่างไร เริ่มต้นครับ สัญลักษณ์ของเขาคือ x bar กับ y bar เหมือนเดิมครับ อ่ะ ไล่ไป x bar กับ y bar หาได้จากเอาค่า x สองตัวบวกกันหารสองตัวนี้ กับตัวนี้บวกกันหารสองครับ ก็ได้เป็นสามบวกกับลบสามครูขอใช้เป็นสามลบสามเลย หารด้วยสองครับ จากนั้นค่า y บวกกันหารสองครับ ค่า y บวกกันหารสองก็คือ ลบห้าส่วนสอง บวกกับ ขออภัยครับ มันบวกกับลบเก้าเนาะ ใช้เป็นลบเก้าเลยส่วนสอง ทีนี้ครับ ตรงนี้คนที่พลาดน่าจะพลาดจากอะไร น่าจะพลาดจากการบวกลบเศษส่วนไม่คล่องนั่นเอง ข้างหน้าครับ สามลบสาม เป็นศูนย์ ศูนย์ส่วนสอง เป็นไงครับ ศูนย์ส่วนสองได้ศูนย์ ถูกต้องครับ ข้างหลังแล้วครับ ดูตัวนี้นะครับ อ่า ดูตัวนี้นะครับ มันเป็นลบห้าส่วนสองลบด้วยสิบแปดส่วนสอง ตัวนี้รวมแล้วจะได้เป็นลบยี่สิบสามส่วนสองนั่นเอง แล้วมันมีส่วนสองข้างล่างอีกทีนึงถูกไหมครับ ตัวนี้ครับ อ่า มีส่วนสองตัวนี้เพิ่มเข้ามาอีกทีนึง ทำยังไงดีล่ะ การหารซ้อนถูกไหมครับ ตัวนี้มันเหมือนหารอยู่ มันเหมือนลบยี่สิบ ลบยี่สิบสามส่วนสอง หารด้วยสองอยู่ เราก็เปลี่ยนเป็นลบยี่สิบสามส่วนสองคูณกับเศษหนึ่งส่วนสอง เปลี่ยนหารครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน อ่า ก็จะได้ออกมาเป็น ลบยี่ ขออภัยครับ เขียนผิด ลบยี่สิบสามส่วนสี่นั่นเอง โอเคไหมครับ อ่า ดังนั้นตัวนี้เราก็จะได้คู่กับลบยี่สิบสาม ส่วนสี่ เป็นอันเรียบร้อยครับ โอเคไหมครับ สำหรับจุดกึ่งกลางระหว่างสองจุดใดๆ สามารถหาได้จากสูตร x bar y bar เท่ากับเอาค่า x บวกกันหารสอง เอาค่า y บวกกันหารสองครับ จะได้พิกัดของจุดที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองจุดออกมา ตัวอย่างคือสองข้อนี้นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกัน เปิดมาที่หน้าแปดเลยครับ อ่า เปิดมาที่หน้าแปดครับ ลักษณะเหมือนเดิมครับในหน้าแปดเนาะ หน้าแปดของเรามีทั้งหมดหกข้อนะในหกข้อแรกครับ ในหกข้อแรกนี้ให้นักเรียนทำเอง ลักษณะเดียวกันกับที่ครูทำให้ดูในข้อเมื่อข้อสักครู่ครับ มีข้อที่ยากหนึ่งข้อคือข้อหก เพราะว่ามันเป็นเศษเกินอยู่ เวลาเราทำทำดีๆนะครับ ระวังตัวเลขผิดพลาด โอเคนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งข้อก็ได้ครับ ข้อหนึ่ง เราจะได้ทำในแนวเดียวกันนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรัดทำเกินไป ข้อหนึ่งครับ เราต้องการจุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุดถูกไหมครับ อ่ะ ขึ้นเลยครับ สัญลักษณ์ของเขาคือ x bar กับ y bar ก็เท่ากับครับ สองค่าบวกการหารสอง สองค่าบวกการหารสองเนาะ x บวกการหารสองครับ อ่ะ เอา x บวกการหารสองตัวนี้บวกการหารสองก็เป็น ศูนย์บวกหกส่วนสอง ค่า y บวกการหารสองครับ ตัวนี้บวกกับตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์บวกแปดส่วนสอง นั่นเอง ตรงนี้ครับเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นคำนวณเลยครับ ตรงนี้คำนวณได้เลย หกส่วนสองได้สามครับ แปด แปดส่วนสองก็ได้สี่ครับ อ่า ได้จุดกึ่งกลางออกมาเรียบร้อยคือ สามส่วนสี่ อ่ะ ลงมือทำได้เลยครับ ข้อสองจนถึงข้อหก โอเคนะครับ อ่า หลังจากเราทำข้อสองจนถึงข้อหกเสร็จแล้ว ต่อไปครับ มันเป็นการประยุกต์ อ่ะ เป็นการประยุกต์โจทย์เพิ่มขึ้นจากสูตรที่เรารู้เนาะ จากสูตรจุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุด ดูข้อสองครับ ข้อสองเขากล่าวว่า ถ้าจุด C เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างจุด A กับจุด B จงหาพิกัดของจุด B โอเคไหมครับ จุด B เขาให้มาเป็น x y เขาไม่ได้บอกพิกัดมาเนี่ย เขาต้องการให้หาว่าจุด B ที่เป็น x y เนี่ยมันมีพิกัดเป็นเท่าไหร่ ถ้าเรายังไม่เก็ตเนาะ วาดรูปประกอบครับเหมือนเดิม อ่ะ วาดรูปประกอบปุ๊บ มีเส้นก่อน โอเค เส้นครูไม่ค่อยนะ อ่ะ ขออีกรอบครับ อ่ะ โอเคครับ ทีนี้พิกัดระหว่างจุด A กับจุด B ของเรา ดูตามรูปก่อนนะครับ มันมีจุดอยู่ทั้งหมดสามจุด มีจุดหนึ่งเป็นจุดตรงกลาง อ่ะ เริ่มต้น เขาบอกว่า C เป็นจุดกึ่งกลางของ A กับ B อ่ะ ตรงกลางตัวนี้ครับ คือจุด C มีพิกัดเป็น สอง สาม ถูกไหมครับ อ่ะ จุดถัดไปครับ จุด A มีพิกัดลบสอง ศูนย์ A มีพิกัดลบสอง ศูนย์ และ B มีพิกัดเป็น x y โอเคไหมครับ อันนี้คือรูปประกอบความเข้าใจนะครับ ไม่ได้ตรงกับกราฟ เพราะว่าถ้าเป็นลงพิกัดจริงๆ รูปมันจะเฉียงไปเฉียงมาครับ มันไม่ได้อยู่ในแนวนอนลักษณะนี้นะครับ อันนี้วาดเพื่อประกอบความเข้าใจเฉยๆ สังเกตดีๆนะครับ อ่า ตัวนี้ตัวตรงกลางของเราตัวนี้มันคืออะไรครับ ตัวตรงกลางของเราคือตัวนี้ถูกไหมครับ ตัวนี้จริงๆมันคืออะไรครับ มันคือพิกัดของ x bar กับ y bar นั่นเอง x bar ของเราหามาจากไหนครับ x bar ของเราหามาจากไหน x bar ของเราดูนะครับ ปกติแล้ว x bar ของเรามันหาได้จาก x หนึ่งบวก x สอง หารด้วยสองถูกไหมครับ อ่าเราก็ตั้งสูตรนี้ขึ้นมาเลยครับ เพื่อหาค่า x ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตัวไหนคือ x หนึ่ง y หนึ่ง ตัวไหนคือ x สอง y สอง ครับ นี่ไงครับ ตัวนี้คือ x หนึ่ง y หนึ่ง ตัวนี้คือ x สอง y สอง ถูกต้องไหมครับ อ่า เราจับทุกอย่างที่เรารู้แทนค่าครับ x bar x bar คืออะไรครับ นี่ x bar คือตัวนี้เลยครับ แทนลงไป เราก็จะได้เป็น สอง เท่ากับครับ x หนึ่งนะครับ x หนึ่งอยู่ตรงไหน นี่ไงครับ x หนึ่ง นั่นก็คือลบสอง x สองแล้วครับ นี่ไงครับ x สอง เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็น ลบสอง บวก x ส่วนสอง นั่นเอง จากนั้นทำยังไงต่อครับ มันติดตัวแปร x ถูกไหมครับ เราก็แก้สมการหาตัวแปร x ตามปกติของเรา เราก็จะได้เป็น สี่ เท่ากับ ลบสองบวก x อ่าย้ายลบสองไปก็จะได้เป็น หก เท่ากับ x ได้แล้วครับตัวแรก ได้แล้วครับตัวแรก โอเคไหมครับ นี่ไงครับ ค่า x ที่ x เท่ากับหก นี่ไงครับ x ตัวนี้ครับ เท่ากับหก ได้แล้วตัวแรกของเราขาดค่า y ครับ ค่า y ทำในลักษณะเดียวกัน ให้นักเรียนทำด้วยตนเองเลยครับ ค่า y จะต้องเป็นยังไงครับ แสดงว่าค่า y y คืออะไรครับ เราก็ตั้ง y bar เท่ากับ y หนึ่งบวก y สอง ส่วนสอง แล้วแทนทุกค่าที่รู้ลงไปครับ เราก็จะได้ค่า y ออกมา โอเคไหมครับ เนี่ยเราจะได้ค่า y ออกมาว่า y มันเท่ากับเท่าไหร่ก็ว่ากันไป จากนั้นครับเราอย่าลืมสรุปนะครับ โจทย์ถามหาจุด A ขออภัยครับจุด B เพราะฉะนั้นเราก็สรุปว่า จุด B x y มีพิกัด อ่า พิกัดที่เราหาได้ครับ ค่าอะไรก็ว่าไป สองค่า โอเคไหมครับ เป็นอันเรียบร้อย อ่า อันนี้คือการประยุกต์แบบง่ายๆนะครับ บอกจุดกลางกับจุดปลายจุดหนึ่ง แล้วให้หาจุดปลายอีกจุดหนึ่ง ก็จะทำลักษณะนี้ครับ โอเคไหมครับ นักเรียนทำต่อให้เรียบร้อยนะครับ ศึกษาให้เข้าใจ สงสัยตรงไหนมาถามในวันที่มีเรียนได้ครับ อ่า ถัดไปนะครับ ข้อสาม ถัดไปนะครับ ข้อสาม กำหนดจุดลบสาม สอง และจุดห้าแปด เป็นจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมวงกลมหนึ่ง จงหาจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ ข้อนี้ครับง่ายมากง่ายกว่าข้อสองอีกครับ เริ่มต้นถ้าเราอยากให้มันดูดีนิดนึงก็วาดรูปประกอบครับ อ่ะมีวงกลมหนึ่งวง จากนั้นครับเขาบอกว่าอย่างไร เขาบอกว่าไอ้สองจุดเนี้ยมันเป็นจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางถูกไหมครับ จุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางอ่ะเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ ดังนั้นครับอ่ะดังนั้นจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางก็ต้องเป็นจุดริมๆสองจุด มีพิกัดเป็น ลบสาม สอง และมีพิกัดเป็น ห้า กับ แปด เขาให้หาจุดศูนย์กลางครับ จุดศูนย์กลางเป็นเท่าไหร่ อ่ะครูใบ้ขนาดนี้วาดรูปให้ดูแล้วเนาะ ทำน่าจะทำเองได้แล้ว อ่ะ ลองแสดงวิธีทำด้วยตนเองครับ อย่าลืมสรุปคำตอบให้เรียบร้อยด้วยนะครับ อ่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับข้อสาม ใครทำไม่ทันอย่าลืมหยุดคลิปและทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อไปครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่ของเราเป็นอย่างไร เขาบอกว่าวงกลมวงหนึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดนี้ครับ และจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นจุดหนึ่งอยู่ที่จุดนี้ครับ จงหาจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางอีกฝั่งหนึ่งของวงกลม ดังนั้นข้อนี้ครับเหมือนเดิม ถ้างงครับวาดรูปประกอบเหมือนเดิมครับ อ่า มีวงกลมขึ้นมา จากนั้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเส้นครับ อ่า เส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเส้น สิ่งที่โจทย์ให้มาโจทย์ให้อะไรมาบ้างครับ มาดูกัน เริ่มต้นครับ เขาบอกว่าจุดศูนย์ อ่า วงกลมวงหนึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบหนึ่งสอง ตัวนี้มีพิกัดเป็น ลบหนึ่งสอง ถ้าจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางข้างหนึ่งครับ ข้างหนึ่งมันมีพิกัดอยู่ที่ลบสาม ลบสอง อ่ะ ครูก็ให้ข้างนี้ครับ เป็น ลบสาม ลบสอง เขาบอกว่าจงหาอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งที่เราต้องหาก็คือตัวนี้ครับ ดังนั้นตัวนี้เรายังไม่รู้เราให้มันมีพิกัดเป็น x y ใดๆ ข้อนี้ทำยังไงครับ นั่นเอง ถูกต้องครับ ทำเหมือนกับข้อสองเลยครับ ข้อนี้มันจะลักษณะเดียวกันกับข้อสองเห็นไหมครับ ที่เราวาดไว้ อ่า ลองไปดูตัวอย่างข้อสองแล้วเอามาทำในข้อที่สี่นะครับ อ่า เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับหน้าที่แปดนะครับ ต่อไปครับ วันนี้ครูจะขึ้น ข้อห้าอีกข้อหนึ่งเป็นข้อสุดท้ายสำหรับคาบเรียนนี้ครับ กำหนด A B C เป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ถ้าเกิด E และ F เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน เอ บี และ เอ ซี ตามลำดับ จงแสดงว่า อี เอฟ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง บี ซี เขาให้จุดมาสามจุดครับ เป็นจุดยอดมุมของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เราจะทำอย่างไรดี ข้อนี้ครับ ใครจะวาดรูปประกอบแบบเหมือนประกอบความเข้าใจเฉยๆก็ได้อะสามเหลี่ยม สมมุติว่าครูมีสามเหลี่ยม อันนี้คือครูวาดแบบประกอบความเข้าใจเฉยๆนะครับ ไม่ได้ระบุพิกัดชัดเจนแน่นอน เดี๋ยวบางรูปครูก็ระบุพิกัดชัดเจนบ้างอ่ะสมมุติครูมีสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ โอเคไหมครับ จุด เอ บี ซี เป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี หรือจะเอาพิกัดจริงกันดี เอาแค่นี้เนาะอ่ะสมมุติครับ จุด A ของเรามีพิกัดเป็น ห้า หก ครับ อ่ะ A มีพิกัดเป็น ห้า หก จุด B ครับ มีพิกัดเป็น ลบสอง ลบสอง จุด C ครับ มีพิกัดเป็น สี่ สอง เรียบร้อยครับ จากนั้นเขาบอกว่า ถ้า E เป็นจุดกึ่งกลางของ เอ บี อ่ะ เอ บี อยู่ตรงนี้ครับ จุดกึ่งกลาง อันนี้คือจุด E โอเคไหมครับ และ F เป็นจุดกึ่งกลางของ เอ ซี F เป็นจุดกึ่งกลาง เอ ซี อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือจุด F เขาบอกว่าจงแสดงว่า อี เอฟ ครับ อี เอฟ อ่า อี เอฟ คือสองจุดนี้ครับ เป็นเศษหนึ่งส่วนสองของ บี ซี เนี่ย แสดงว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการคือเส้นนี้ครับ เป็นครึ่งหนึ่งของ บี ซี เราจะทำอย่างไรดีครับ การแสดงว่า อ่ะ มาดูสัญลักษณ์ก่อน อี เอฟ เขียนติดกันแบบนี้หมายความว่าไงครับ ระยะห่างระหว่างจุด E กับจุด F ตัวนี้ก็คือระยะห่างระหว่าง บี ซี ถูกไหมครับ นั่นแหละ หรือเส้นนี้ครับ ยาวเท่าไหร่ เส้นนี้ยาวเท่าไหร่ เส้นนี้ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของไอ้เส้นที่ยาวด้วย ดังนั้นครับ จุด E กับจุด F เรารู้พิกัดหรือยัง จุด E กับจุด F เรารู้พิกัดหรือยังครับ ยังไม่รู้ ถูกไหมครับ แต่จุด E กับจุด F มันเป็นจุดกึ่งกลางของแต่ละคู่พอดี เราหาได้ไหมครับ ได้ ถูกต้องครับ ดังนั้นครูหาพิกัดของจุด E ออกมา อ่ะ จุด E ของครูครับ ก็จะมาจากตัวไหนครับ ก็จะมาจากเนี่ยครับ สอง โอ้ย ขออภัยครับ จุด E ของครูก็จะมาจาก สอง จุดนี้ บวกกันหารสอง บวกกันหารสองเนาะ ค่า x บวกกันหารสอง ค่า y บวกกันหารสองนะครับ ครูก็จะได้เป็น อ่า เป็น ห้า ลบสอง ส่วนสอง กับ หก ลบสอง ส่วนสอง โอเคไหมครับ ได้จุด E มีพิกัดเป็น สาม ส่วนสอง และ ได้เท่าไหร่เนี่ย สี่ ส่วนสอง เป็น สอง โอเคครับ ต่อไปครับ จุด F จุด F ของเราลักษณะเดียวกันครับ อ่า จุด F มันเกิดจากจุดนี้กับจุดนี้ และเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางระหว่างจุด A กับจุด C ถูกไหมครับ ตัวนี้ก็ต้องเกิดจาก สอง จุดเนี้ยบวกกันหารสอง เช่นเดียวกัน ค่า x บวกกันหารสอง ค่า y บวกกันหารสอง เลยครับ ก็จะกลายเป็น สี่ บวก ห้า ถูกไหมครับ ห้า บวก สี่ ก็ได้อะ ห้า บวก สี่ ส่วนสอง กับ หก บวก สอง ส่วนสอง โอเคนะครับ ได้จุด กึ่งกลางออกมาเป็น เก้าส่วนสอง และ แปดส่วนสอง ก็ได้ สี่ โอเคครับ อ่ะ ได้จุด E กับจุด F ออกมาแล้ว จากนั้นสิ่งที่เราต้องการตามโจทย์คือหาความยาวด้าน อี เอฟ กับความยาวของ บี ซี แล้วมาเทียบกันดูว่ามันตรงตามที่โจทย์ต้องการไหมครับ อ่ะ เริ่มต้นหาความยาวของ อี เอฟ ก่อนเลย รู้พิกัดของ E รู้พิกัดของ F แล้ว เราก็มาหาความยาวของ อี เอฟ อ่ะ อี เอฟ ฟึบ หาออกมาด้วยตนเองนะครับ รูทอะไรว่าไป ปึ๊บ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  เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับกี่หน่วยอะไรก็ว่าไปครับ อ่า จากนั้นครับ หาความยาวของ บี ซี ความยาวของ บี ซี เท่ากับเท่าไหร่ก็ว่าไปครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ได้กี่หน่วยก็ว่ามา ถูกไหมครับ เมื่อเรารู้ความยาวของ อี เอฟ กับ บี ซี แล้ว โอเคไหมครับ รู้ว่ามันเท่ากับกี่หน่วย เราก็เอามันมาเปรียบเทียบกันครับ ว่ามันเป็นตามที่โจทย์ต้องการหรือไม่ นั่นคืออ้างเหตุผลเหมือนเดิมนั่นเองครับ อ่า เราก็บอกว่า นั่น อ่ะ ไม่ใช่นั่นคือ เอา จะเห็นว่าแล้วกันครับ อ่า จะเห็นว่า ตัวเลขที่ได้ครับ อ่ะ ตัวเลข ตัวนี้ขอสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ขอสี่เหลี่ยม อ่ะ เราจะได้ว่าตัวเลขสามเหลี่ยมเนี่ย ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองของตัวเลขสี่เหลี่ยม นั่นคือ คืออะไรครับ อี เอฟ มันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง บี ซี นั่นเองตามที่เราต้องการ โอเคไหมครับ เนี่ยครับเป็นการแสดงให้เขาเห็น การแสดงให้เขาเห็นมันจะต้องมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะครับ สาม ส่วนในที่นี้คืออะไรบ้าง ส่วนแรกครับ เท้าความก่อน ว่าความยาวความอะไรที่เราต้องใช้ทั้งหมดว่ามันมีอะไรบ้าง จากนั้นเท้าความทุกอย่างเสร็จเราก็อ้างครับ ตรงนี้คือการอ้าง อ้างเหตุผล แล้วตัวนี้คือการสรุปตามที่โจทย์ต้องการ โอเคไหมครับ อ่ะ ลงมือทำให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ